ตอนนี้ฮะผมเดินมาถึงบูธ Honda นะครับที่งาน Shanghai Auto นะครับ ที่ประเทศจีนนะฮะก็บอกว่าอลังการมากๆครับมีการให้ดูนะครับรถต้นแบบนะครับทั้งหมด3แบบเลยโอ้โห4แบบด้วยนะฮะมีตัวนู้นด้วยนะครับเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยดูไกลๆตรงนู้นเลยนะฮะ นี่เป็น ENGT นะฮะเป็นรถไฟฟ้าต้นแบบนะสไตล์สปอร์ตซีดานนะไกลๆนู้นนะผมไม่ได้ซูมนะเพราะว่าใช้ GoPro อยู่มันซูมไม่ได้นะครับขยับมาตัวนี้เป็น ENSUV นะครับเป็นรถไฟฟ้าสไตล์ SUV นะครับผมไม่มีรายละเอียดของตัวรถเลยนะครับมีแต่ภาพให้ดูอย่างนี้เลยแล้วก็มีตรงนี้ครับเป็น Honda ENP2 Prototype นะครับก็รถเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับ5ประตูนะครับแล้วก็สีดำนะครับสไตล์นี้เข้ามาสีดำหมดเลยนะฮะสวยงามมากๆนะครับก็จะเห็นตัวที่เป็นคำว่า EN นะถ้าเราเห็นสังเกตเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะมี Honda E ใช่ไหมนั่นคือ Electronic ก็คือรถไฟฟ้านั่นเองครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นรถต้นแบบนะมาให้ดูนะครับผมไม่แน่ใจนะผมพยายามหาข้อมูลขอข้อมูลเขาอยู่ว่าระหว่างคันนี้ตัวนู้นจะเป็น ENS นะตัวนี้เป็น ENP ไม่แน่ใจว่า2ตัวเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบางคนบอกว่าผมถามบางคนบางคนเขาบอกว่ามันเหมือนกันบางคนเขาบอกไม่ต่างไม่ใช่คนละรุ่นกันนะแต่ที่แน่ๆคือเขาจะไม่มีตัวที่เป็นกระจกมองข้างแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องตัวนี้น่าจะใช้เป็นกล้องเลยนะตัวนู้นนะเป็นกล้องแน่ๆนะฮะนี่ผมมาดูก่อนว่าเขาเป็นอ๋อยังเป็นกระจกอยู่นะตัวนี้เป็นกระจกอยู่แต่ตัวนู้นเป็นกล้องแล้วนะครับถ้าดูถ้าจะเห็นไกลๆจะเห็นเป็นกล้องหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวบนนู้นตัวรถสปอร์ตไม่มีกระจกมองข้างเลยซ้ำไปนะครับอ่ะเราขยับมาให้มันดูว่ามันต่างกันยังไงมาช่วยกันจับผิดกันนะฮะนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะเพราะว่า ตัวนี้อย่างไฟนุ่งไฟหน้าอะไรการออกแบบอะไรก็ไม่ค่อยมันก็จะต่างๆกันอยู่นะอย่างที่ ดูตรงนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้นะ ที่มันต่างกันเห็นไหม ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเจ้าหน้าที่ยังตอบผมไม่ได้เลยว่าเขามันแตกต่างกันยังไงเอาเป็นว่าผมพาดูแล้วกันไฟหน้าไม่เหมือนกันแน่ๆนะครับล้อก็น่าจะคนละไซส์ไซส์เลยไซส์เดียวกันดินะนี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ENS นะครับ ENS2 Prototype นะครับนี่ตัวนี้เลย ก็เป็นรถต้นแบบทั้งคู่นะครับยังไม่มีการขายจริง แน่นอนครับเป็นแนวคิดในการออกแบบเท่านั้นนะครับแต่ว่าคันจริงที่มีแล้วนี่คือคันนี้นี่เองนะฮะนี่คือ ENS1 นะครับเป็นรถไฟฟ้าผมว่าขนาดมันอยู่ใกล้ๆกับตัวที่เป็น HR-V นะถ้าจะเห็นนะครับนี่มาดูรอบคันนะแต่ตัวนี้เป็นไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัว LED reflector นะแล้วข้างหน้านี้ก็จะมีตัวกล้องมีเซ็นเซอร์อะไรนะนี่ตัวนี้ให้เป็นกล้อง360องศาเลยนะนี่แล้วก็จะมีข้างล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ LED แล้วก็ตัดล่างขอบล่างด้วยสีเงินสีดำนะครับ นี่ตรงนี้นะครับข้างหน้าเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นตัวที่ชาร์จไฟนะจะอยู่ตรงนี้นะฮะขยับมาด้านข้างเขาก็จะมีตัวที่เป็น กระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ ไม่มี lane watch นะ ที่นี่เขาไม่ใช้กันไม่เลิกใช้ไปแล้วนะครับหลังคากระจกอย่างนี้เลย เปิดไม่ได้นะครับ แบบ HRV แหละนะครับ มือจับแบบที่เดียวกับ HRV เลยนะครับ เรียกว่าทรงนี้น่าจะมาทรง HRV เลยทั้งหมดนะฮะ นี่ก็จะมีตา ENS1 นะฮะ มีโอ้โห นี่ไฟเบรกดวงที่ 3เขาฝังไว้อยู่กับสปอยเลอร์เลยนะ นี่สวยมากนะฮะ แล้วก็ไฟท้าย ไฟท้ายนี่คือ HRV เลย พูดตรงๆเนี่ยนี่ลากไฟยาวไปแบบนี้ ด้านท้ายก็จะมีตัดขอบด้านล่างอย่างนี้นะฮะ อันนี้พอดีเขามีคนอยู่ข้างในนะ ผมก็ขออนุญาตไม่ได้เข้าไปแต่เท่าที่เห็นนะ นี่มีจอตรงกลางขนาดใหญ่งั้นเลยเขากำลังเล่นอยู่ เป็นภาษาจีนครับ ก็มีตัวแดชบอร์ดตรงกลางพวงมาลัยคล้ายๆ กับตัวที่เราใช้อยู่แหละครับ ตัวล้อนะครับ นี่มาดูว่าเขาใช้ไฟขนาด 18 นิ้วนะ แม็กสวยจังเลย ผมชอบมากเลย 2 สี เป็น two-tone นะครับ สีเงินกับสีดำนะครับ แล้วก็เป็นยาง 225/50 นะครับ R18 นั่นเองนะฮะ อ่ะ นี่เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100%นะ เดี๋ยว detail เราว่ากันนะครับ ส่วนอื่นๆมีอะไรอีกนะครับ นี่มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ Honda Cub E นะครับ แล้วก็ Zoomer E แล้วก็ Dax E นี่เราเคยทำข่าวไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่ตัวนี้ปั่นได้ด้วยเห็นไหม นี่ปั่นได้ด้วยนี่ เห็นไหมไฟหมดคุณก็ปั่นเอานะฮะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็น Honda Civic นะฮะ Civic eHEV ก็ไม่ต้องดูแล้วกัน เพราะว่ามันก็เหมือนบ้านเราแหละนะครับ เป็นแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็น Honda HR-V นะครับ ดีไซน์อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ พวกกระจังหน้าอะไรก็ไม่รู้ว่าใครจะมองว่าอันนี้สวย ผมว่าบ้านเราสวยกว่านะครับ ส่วนตัวนะครับ แล้วก็คันนี้ Civic eHEV Hatchback นะครับ ที่นี่เขามี Hatchback นะ เมืองจีนเขามี Hatchback นะ เมืองไทยก็ขายดีนะ แต่ไม่เอาไปขายนะ นี่จำไว้เลยนะ <laughs> บ้านเราไม่มีนะ มีที่จีนมีนะครับ นี่มีแฮชแบ็กแบบนี้เลยใครอยากได้มาซื้อแถวนี้เองนะฮะ นี่แล้วก็ยกไปก็ว่ากัน CRV PHEV ก็มีนะครับอ๋อตัวนี้เป็น PHEV ด้วยนะ ก็คือ Plug-in Hybrid นะครับหรูหรากว่าบ้านเราหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นลักษณะ Plug-in Hybrid นะฮะ นี่ที่เขามีขายนะ ภายในเป็นยังไงนะไปเปิดดูหน่อยนะอ๋อโอ้เปิดเพลงซะดังเลยนะฮะ นี่ เกียร์เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบกดๆนะ เป็น Plug-in Hybrid นะครับ นี่ ต่างจากบ้านเราแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนบ้านเรานะฮะแดชบอร์ดเป็นภาษาจีนอย่างนี้เลย โอ้ยนี่เขามีกล้องเข้าใส่ไปในกระจกด้วยนะครับ โอ้โห ดีกว่าบ้านเราอีก โอ้โห แต่เสียงโวตก็เฉยๆเหมือนเดิมนะผมไม่ได้ติดอะไรกับตัวเสียงเลยนี่เป็นปลั๊กเอาไว้เสียบนะ เป็นช่องเสียบแบบ AC นะ นี่ Type 2เหมือนกันนะครับใช้บ้านเราได้เลยนะฮะ โอ้เสียดาย ถ้าเมืองไทยมีนี่น่าสนใจมากๆนะครับ และนี่คือเดินมาถึงตัว Honda Accord ครับ Honda Accord เลย นี่บ้านเรายังไม่มีนะ แต่คาดว่าปีนี้มาแน่นอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ PHEV นะ เป็นแบบ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ โห ที่นี่ใช้ Plug-in Hybrid เยอะมากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเป็นเมืองจีนนะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างเดียวเนี่ย ทะเบียนใน Shanghai เนี่ยเขาจะวิ่งได้บางวันนะฮะเขาจะวิ่งไม่ได้ทุกวันนั้น ทะเบียนเขาจะมีเลข สมมติว่าเลข 369เนี่ยวิ่งได้วันจันทร์เท่านั้นกับวันพุธนะสมมติอย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นป้ายเขียวที่เป็นพลังงาน Plug-in Hybrid หรือเป็นพลังงานไฟฟ้าล้วนเนี่ยมันวิ่งได้ทุกวันนะครับเขาก็เลยเหมือนการส่งเสริมว่าให้มาใช้รถพวกนี้มากขึ้นเขาก็เลยมีรถประเภทนี้เยอะขึ้นครับแล้วก็นี่เป็นการนี่ Honda Integra นะครับสไตล์แฮชแบ็กที่จริงๆเนี่ยอยากให้ขายประเทศไทยมาก ผมนี่โคตรอยากได้เลยนี่สวยมากครับตัวนี้เป็นแฮชแบ็กด้วยนะฮะตัวนี้เป็น EHEV ต่างหากน่าจะขับสนุกและประหยัดไปได้ในคราวเดียวกันนะครับแดชบอร์ดนี่แน่ถ้าไปยกกันมากับจาก Civic กับทาง CR-V เลยนะแบบนี้เลยนะฮะนี่พวงมาลัยไม่หนีกันเลยแต่เนี่ยเขาเกียร์เขาใช้เป็นกดปุ่มนะนี่เป็นเวอร์ชั่นเดียวกับตัวที่เป็น CR-V รุ่นเก่าที่เป็นดีเซลนะนี่โอ้โหการเกียร์ไม่มีแล้วนะฮะ นี่ ขยับมาอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่มีขายในประเทศจีนนี่คือ Honda ZR-V หรือ CR-V ตามสไตล์อเมริกันก็ได้นะฮะนี่มีตาภาษาจีนแปะมาด้วยนะพิเศษสุดๆนะฮะนี่มี kick sensor นะเขาบอกว่ามีแบบนี้ด้วยนะนี่ไปดูภาพรวมโดยรอบคันนะ ย่อมเยาวกว่าตัวที่เป็นHR-V เล็กน้อยนะครับภายในก็ ดูดีกว่าไหม ภายในก็ โอ้ย ภายในมันดูดีกว่าว่ะหน้าจอมันดูใหญ่กว่าว่า เออเว้ยแล้วก็เนี่ยดูดิ ดีไซน์เขาออกดูดีกว่าว่ะนี่มีป้านกดเนาะ นี่และทุกอย่างเป็น soft touch หมดเลยนะไอ้ยะดูดีว่ะ แต่ว่า มาถามถึงดีไซน์ด้านหน้าเนี่ย ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะส่วนตัวผมก็เฉยๆนะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันมากแล้วก็ตัวนี้ครับ Breeze EHV ของวันนี้แต่ไม่แน่ใจผมแทบไม่เคยเห็นกับรถคันนี้เลยนะฮะนี่นะฮะ อ่ะเอาให้ดูรอบๆแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดผมจะใส่ไว้ให้เนาะ นี่ แน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นรถ EHEV หรือไม่ก็ตัว Plug-in Hybrid หรือไม่ก็รถไฟฟ้าไปเลยนะครับแหมเฮ้ยแต่ข้างหลังที่ท้ายนี่เขาออกแบบสวยป่ะแต่ดูก็เป็น CR-V นะ ดูไปมาดูมามันก็เป็น CR-V เหมือนกันนะหุ่นใกล้ๆกันเลยนะอ่ะอันนี้เป็นภาพรวมนะครับของบูธ Honda นะครับภายในงาน Shanghai Auto นะครับน่าสนใจมากๆโดยเฉพาะตัวที่เป็นรถ Prototype นะเสียดายนะที่ผมไม่มีตัว <laughs> ไม่มีความรู้เรื่องภาษาจีนนะถ้ารู้นะ แม่น่าจะสนุกกว่านี้เยอะเลยครับ